สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook นะครับ กับคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ นี่ วันนี้จะมาจุด แสงจันทร์น้ำมันก๊าซให้ชมนะครับ นี่นะครับ แสงจันทร์ตัวนี้ เป็น นี่ครับ Petromax ครับ 834 นะครับ เป็น 200 <coughs> แรงเทียนนะครับ เป็น 200 แรงเทียนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นชุดสูบนะ เมื่อกี้ผมสูบไปแล้วเห็นเข็มไหมเห็นเข็มไหมเกือบครึ่ง พอดีมันสูงนะครับ ผมก็เลยสูบไว้ก่อนนะ วันนี้นะครับ พอดี แอลกอฮอล์หมดนะครับ แอลกอฮอล์ล่อหมดนะครับ ผมก็เลย จะใช้ นี่ครับ พ่นไฟนะครับ ในการจุด ตะเกียงแสงจันทร์น้ำมันก๊าซนะครับ วันนี้นะครับลอง รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ เอาโป๊ะออกมาก่อนนะ ตัวนี้พอดีไส้มันขาดด้วยนะครับ เมื่อกี้ เอามาแล้วก็เลย ไม่ได้จุดนานแล้วก็ออกมาจุดสักครั้งหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็เราต้องเอาเฉ่งกับ ตัวโป๊ะแก้วออกมาก่อนนะครับ ก็คือเขาจะมีน็อตตัวนี้นะ เป็นตัวยึดนะ แล้วก็คลายน็อตตัวนี้ออกมาครับ คลายน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ คลายออกมาเลย เสร็จแล้ว ด้านนี้มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ ให้ท่านสวิงบานลงมานะครับ เฉ่งมันลงมาแล้วก็ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็วางไว้ก่อนนะครับ วางไว้ด้านล่างเลยนะครับ เสร็จแล้ว ตัว ผมจะถอดไอ้ตัวล่อแอลกอฮอล์ออกมานะครับ เพราะว่าผมจะจุดด้วยพ่นไฟนะ ตัวล่อแอลกอฮอล์มันจะมีตัวล็อกอยู่ครับ เป็นหมุดล็อกนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็มันจะมีหมุดอยู่ด้านใต้นี้นะครับ เป็นหมุดล็อกแล้วก็หมุนล็อกไปนะครับ เวลาเราจะถอดเราก็หมุนออกมาครับแล้วก็ถอดออกมา ตัวนี้เป็นอัปเกรดเป็นทองเหลืองแล้วนะครับ อัปเกรดเป็นถ้วยล่อทองเหลืองแล้วเสร็จแล้วมา เผาไส้เลยครับ งานเลยครับ ก็อัดลงไปแล้วเนาะ ก็จุด พ่นไฟครับ จุดพ่นไฟเผาไส้ก่อนครับ อันดับแรกนะครับ นี่เลยนะครับ สำหรับ พอดีแอลกอฮอล์มันหมดนะ บอกไว้ก่อน คือแอลกอฮอล์ผมมันหมด โอ้ยมีลมด้วยมีลม นะครับ แล้ว นึกอยากจุดขึ้นมานะครับ นึกขึ้นได้เราก็ใช้พ่นไฟสิ เนาะ มันก็ใช้พ่นไฟจุดได้นี่นะครับ เผาไส้นะครับทีนี้ดูด้านล่างครับ ท่านเห็นข้อมันไหม ข้อที่มันวนๆเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะให้เราพ่นไฟไปที่ข้อวนๆมันเนี่ยครับ ให้เราพ่นไฟไปนะแต่เราอย่าใช้ไฟแรงนะครับ เหมือนกับตอนที่เราใช้แอลกอฮอล์เผามันนะ เราใช้แอลกอฮอล์เผามันก็เราเผาข้อวนนี่แหละครับ เราก็เผามันไปนะครับ เผาข้อวนมันไปนะครับ เผาไปก่อนนะครับเผาให้มัน ก็ลักษณะเหมือนกับเรา burn ด้วยล่อด้วยแอลกอฮอล์นะแต่ผมใช้ตัวพ่นไฟนะครับเผาไปเลยนะครับ เผามันเลยนะครับเสร็จแล้วลองเปิดวาล์วดูครับ เปิดวาล์วมันครับ โอ้ย วาล์วมันออกมาแล้วน้ำมันมีออกมาไหม น้ำมันไม่ออกนะครับ ก็ ถ้าน้ำมันไม่ออกอย่างนี้นะครับ ของตะเกียง นะครับมันจะมีบานพับอยู่นะครับบานหนึ่งนะครับ ให้แยงนมหนูก่อนนะครับ นี่เข็มแยงนมหนูนะครับ เพราะว่า น่าจะไม่ได้จุดนานน่าจะนมหนูตันนะครับ มาแล้ว น้ำมันมาแล้วทีนี้ มาเยอะเลย ครับ แยงนมหนูก่อนนะครับ ไฟมาแล้วครับ ก็ปิดไปนะครับ ทีนี้ก็ burn ต่อครับ burn ต่อ burn ต่อครับ โอ้ยลมพัดไส้มันจะขาดหรือเปล่าเนาะ กลัวจริงๆเลยลมพัดเยอะด้วย burn ต่อครับ burn ต่อทีนี้เปิดวาล์วน้ำมันครับ มาไหมเนาะ ไปดูก่อน ความร้อนยังไม่ได้ที่นะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับเพราะถ้าใช้ไฟแรงเนี่ย เดี๋ยวพวก ข้อต่อข้อเชื่อมนะครับ เดี๋ยว น้ำหนูอีกสักที มันอยู่สูงนะครับต้องเล็งหน่อย นะมาแล้วทีนี้แหละ นี่ เรียบร้อยครับ จุดแสงจันทร์ ด้วยหัวพ่นไฟนะครับ เปิดวาล์วครับ เสร็จแล้วนะครับทีนี้ ใส่ ถ้วยล่อคืนไปนะครับ ถ้วยล่อดูหมุดให้มันดีนะครับ โอ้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  แล้วก็หมุนนะครับ เสร็จแล้วครับทีนี้ก็ โปะครับตามด้วยโปะแก้ว นี่นะครับ ตามด้วยโปะแก้วครับก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวล็อกนะครับใส่ที่ตัวล็อกก่อนนะ เสร็จแล้วก็สวิงจังหวะสวิงเนี่ยให้ท่านดูดีๆนะครับ ระวังอย่าให้มันไปโดนไส้นะ สวิงขึ้นไปอย่าให้มันไปโดน อย่าให้แก้วไปโดนไส้นะครับ เสร็จแล้วก็ล็อก น็อตเฉ่งครับ เรียบร้อยครับผม แสงจันทร์ Petromax นะครับแสงจันทร์น้ำมันก๊าซนะครับ เป็นผลเรียบร้อยครับ ก็นี่นะครับ นี่อย่างนี้ด้วยกัน นี่ครับ นะครับ แสงจันทร์น้ำมันก๊าซนะครับ ก็ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะอันนี้มีเกจ น้ำมันก๊าซอ่ะมันต้องใช้เวลาในการจุดนะครับนี่ตัวเลขหายหมดแล้วนะครับ เกจนี้ก็เป็นเกจตะเกียงเจ้าพายุด้วยนะไม่ใช่เกจแสงจันทร์นะ ของมันไม่มีนะครับ หาได้แค่นี้ครับอะไร แค่มีแสงก็ภูมิใจแล้วครับ นี่ครับ แสงจันทร์ Petromax นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีหน้าต่างครับตัวนี้ไว้แหย่น้ำหนูนะ หมุนนะ หมุนมันล็อกเปิดมันออกมานะครับตรงนี้จริงๆแล้วจะมีช่องที่สำหรับ ใส่ไว้ใส่แอลกอฮอล์นะก็คือช่องนี้ หมุนสวิงมันออกมาเห็นไหมมันจะมีช่องอยู่ตัวนี้คือไว้หยอดแอลกอฮอล์ลงไปในถ้วยนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกครับ วันนี้แอลกอฮอล์หมดครับ ก็เลยต้องใช้ พ่นไฟในการจุดนะครับ นี่ครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากเพจโชติวินเทจ Facebook แล้วก็คนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube ด้วยครับ